คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หมื่นสามพัน ตลอดสัญญาเลยนะคะ BMW หนึ่งหนึ่งแปด ไอ ตัวนี้ F ยี่สิบ ด้วยนะคะ เป็นปี สองพันสิบแปด M Sport ราคานี้จะได้ภายในสีดำแบบนี้เลยนะคะ แถมยังได้เบาะคู่หน้านะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็จะได้เป็นพวงมาลัยแบบนี้เลย เป็นพวงมาลัยแบบ M Sport นะคะ พี่ๆขาดูที่หน้าจอแสดงผลได้เลยนะคะ ราคานี้จะได้คอนโซลแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขาจะได้เป็นหน้าจอเป็นแอร์แยกออโต้ด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นปุ่ม control ต่างๆนะ ส่วนหน้าจอค่ะพี่ขาปุ่ม control น้องจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วย ข้างหลังนะคะ แต่งมาเป็นหนังสีดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กว้างด้วยค่ะพี่ๆขา ราคานี้จะได้เป็นล้อแม็ก M Sport แท้มาจากโรงงานเลยนะคะ ดูนะคะว่าเจ้าของเดิมนะคะ ดูแลน้องมาดีมาก เพราะว่าสติกเกอร์เพจนะคะ จากโรงงานยังไม่ถูกแกะเลยค่ะ เจ้าสุดหล่อสปอร์ตตัวนี้คิดว่าแพงใช่ไหมคะต้าบอกเลยนะว่าไม่แพงค่ะพี่ขา ราคาเพียง หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นค่ะ สนใจอ่ะโทรหาต้านะคะ